ในโลกของเราในปัจจุบันค่ะ ทีนี้พอพูดถึง Apple แล้วนะคะ วันนี้ก็มีประเด็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Apple มาฝากคุณผู้ชมค่ะ เราอาจจะได้ยินข่าวในระยะหลังๆมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อยว่า Apple ใช้ความพยายามอย่างมากจะย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศจีน แต่ก็ทำไม่ได้สักทีนะคะมีการวิเคราะห์กันว่าการที่ Apple จะย้ายฐานการผลิตออกจากจีนเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากที่บอกว่ายากเนี่ยยากเพราะอะไร พี่เจียมีข้อมูลมาฝากเยอะเลย เดี๋ยวไปฟังเพิ่มเติมกันในช่วง Business World ค่ะ
พูดถึง Apple เขามีฐานการผลิตอยู่ในจีนมาเป็นระยะเวลายาวนานมากนะครับ แล้วสินค้าส่วนใหญ่ของเขาก็ผลิตอยู่ในจีนด้วย จริงอยู่ว่าในช่วงระยะเวลาหลังๆ เราเริ่มได้ยินข่าวมากขึ้นเรื่อยๆว่า Apple ต้องการที่จะค่อยๆ ย้ายฐานการผลิตของตัวเองออกมาจากจีนไปยังอินเดียไปเวียดนามหรือแม้กระทั่งที่ประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ดูจากข้อเท็จจริงเราจะพบความจริงแบบนี้ครับว่า Apple มีความพยายามในการที่จะขยายฐานการผลิตออกมาจากจีนตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งก็เป็นระยะเวลาประมาณสัก สิบ ปีแล้ว แต่ในข้อเท็จจริงแล้วมีความสำเร็จอยู่เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นครับก็มีข้อมูลชัดเจนว่าสินค้าหลักๆที่เป็นสินค้า สี่ ประเภทหลักๆของ Apple นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone AirPods Mac หรือว่า iPad ณ ปัจจุบันนี้มีสินค้าที่ผลิตแล้วไม่ได้อยู่ในประเทศจีนจาก สี่ สินค้านี้เพียงแค่ร้อยละยี่สิบเท่านั้น แปลว่าส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในจีนต่อไปครับ มีการคาดการณ์กันว่า Apple ยังต้องอยู่ในห่วงโซ่อุปทานของประเทศจีน ใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆ อีก ยี่สิบ ปี คงไม่ง่ายแน่ๆ ที่ Apple จะย้ายออกมาจากจีนทั้งหมด จริงๆ จะว่าไปแล้วก็พอเข้าใจได้เพราะว่าตอนที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ห่วงโซ่อุปทานภายในประเทศจีนมันเกิดปัญหาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นทุกอุตสาหกรรมต้องการกระจายออกไปให้มากขึ้นไปกว่าเดิมด้วยกันทั้งสิ้นครับ ข้อมูลที่ออกมามันตรงกัน เพราะว่าถ้าหากว่าไปดูจะพบว่า Financial Times ก็บอกเหมือนกันครับว่า Apple ยังต้องอยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่า The Red Supply Chain หรือห่วงโซ่อุปทานสีแดงต่อไปอีกนานครับ เผลอๆอาจจะต้องถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียว อย่างที่บอกไปตอนว่า Apple เขามีการวางรากฐานของตัวเองไว้ในประเทศจีนแบบครบวงจรมานานมากครับ พอทำแบบนั้นมานานๆ สิ่งที่เกิดขึ้นที่เป็นผลดีก็คือว่าแรงงานของจีนเองมีความรู้ความเข้าใจในตัวสินค้าและการผลิตสินค้าของ Apple มากกว่าในอินเดียและเวียดนาม ในขณะเดียวกันครับก็ต้องยอมรับว่าตลาดของจีนก็เป็นตลาดที่ใหญ่ใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าทั้งเวียดนาม ใหญ่ทั้งอินเดียด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการย้ายฐานออกจากจีนจึงไม่ใช่ของง่าย ในแง่ของการผลิตแรงงานรู้ดีที่สุดเข้าใจมากที่สุด ในแง่ตลาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป การย้ายออกมาไม่พึ่งพิงตลาดจีน จึงเป็นเรื่องที่ยากมากทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันโรงงานของอินเดีย โรงงานของเวียดนามของ Apple ที่ไปทำงานอยู่ณตอนนี้ อาจจะยังคงทำหน้าที่เพียงแค่เป็นแค่ส่วนการไปประกอบชิ้นส่วนเท่านั้น แต่จีนจะยังคงเป็นต้นน้ำสำคัญของการผลิตอุปกรณ์และชิ้นส่วนที่สำคัญครับ โรงงานของ Apple ในอินเดียก็ดีในเวียดนามก็ดี เจอปัญหาหลายเรื่องครับ อย่างเช่น ไม่มีห่วงโซ่อุปทานที่ครบถ้วนเหมือนอยู่ที่จีน ยังคงต้องนำเข้าอุปกรณ์ทุกอย่างจากจีนแทบจะทั้งหมด และทุกคนก็ทราบเป็นอย่างดีว่าอุปกรณ์ทุกอย่างของ Apple นั้นมีความซับซ้อนละเอียดอ่อน กระบวนการผลิตนั้นต้องใช้แรงงานที่มีทักษะความเข้าใจสูงมากครับ หมายความว่าทั้งอินเดียและเวียดนามยังไม่สามารถเป็นคำตอบที่ใช่ของ Apple ได้ทดแทนประเทศจีนนะครับ Apple เองมีความพยายามในการที่จะย้ายฐานการผลิตออกมาโดยตามลำดับนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข่าวมีปัญหาเรื่องความขัดแย้ง เรื่องของตัวโควิด สิบเก้า ล่าสุดมีปัญหาที่เราคุยมาทั้งรายการครับ เรื่องจีนกับสหรัฐอเมริกา มีแรงกดดันมาทางการเมืองต้องการให้ Apple ลดการพึ่งพาจีนลง แต่อย่างที่บอกไปครับว่าไม่ง่ายแน่นอน อาจจะต้องใช้เวลาอีกกว่าเป็น ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ นี่เป็นความท้าทายจากบริษัทใหญ่ๆ โดยเฉพาะบริษัทจากสหรัฐที่จะต้องรับมือกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ระหว่างทั้งสองประเทศคือจีนกับสหรัฐอเมริกาครับ ถึงแม้ว่าข้อมูลจะตรงกันทั้งหมดนะครับว่า Apple ต้องใช้เวลาอีกนานมากกว่าที่จะย้ายฐานการผลิตออกจากจีนได้ แต่ต้องไม่ลืมว่าในโลกยุคปัจจุบันซึ่งเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็วมาก อะไรก็เกิดขึ้นได้ และความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐ ยักษ์ใหญ่ของชาติตะวันตกและตะวันออก สามารถทำให้เกิดอะไรก็ได้เช่นเดียวกัน ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเป็นเรื่องใหญ่มากๆ